สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนกรกฎาคม ของคนธาตุลมนะคะ คนธาตุลมได้แก่คนราศีกุมภ์มิถุนตุลรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมฟังต่อ ถ้าฟังแล้วไม่ชอบก็กดข้ามไปได้เลยนะคะ ขออภัยกราบขออภัยที่มาช้านะคะ มาช้าแต่มานะมาแล้ว มาแล้วนะจ๊ะ โอเค เรามาดูกันซิความรักความสัมพันธ์ของคนธาตุลมประจำเดือนนี้เป็นยังไงนะคะ ดูได้ทุกสถานะนะคะ คนที่โสดอยู่ คนที่อยากโสด แล้วก็คนที่เอ่อรู้สึกว่าหัวใจอยากมีความรักอะไรอย่างนี้ก็ฟังได้นะจ๊ะ เรามาดูกันซิว่าความรักตัวตนของคุณเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อืม ความรักของคนธาตุลมในเดือนนี้ ตัวคุณเองอะคุณรู้สึกว่าบางทีก็อยากแบบว่า อยากแบบ อยากเอาชนะสักอย่าง หรือถ้าอยากรักอะมันต้องพยายามกว่านี้นิดนึง เออ ถ้าอยากมีความรักอะคุณจะต้องมีความพยายามมากกว่านี้ ต้องต่อสู้ ต้องแบบว่ามีคู่แข่งอะ เออ มีคู่แข่ง มีแบบ คือพูดง่ายๆ มันเป็นความ คือคุณน่ะ ดันไปรักคนที่ ดันไปรักไปชอบคนที่แบบว่าแอบมีความฮอต แอบมีความป๊อปอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันแบบว่ามันจะต้องสู้ มันต้องแข่งกับคนอื่น อืม มันต้องแข่งกับคนอื่น คือตัวใครคนหนึ่ง <chuckles> ตัวใครคนนั้นใครคนหนึ่งนั้นน่ะนะคะ คือเขาค่อนข้าง อ่า มีคนเข้ามาให้เขาเลือกเยอะอะ เข้าใจปะ มีคนเข้ามาให้เขาเลือกเยอะ คือโปรไฟล์ของคนที่คุณชอบหรือคนที่คุณมองเนี่ย มันค่อนข้างเป็นที่ต้องการ ของใครหลายคนนะคะ นี่คือศึกหนักของคนธาตุลมเลยแหละ คือคู่แข่งเยอะ ความรักในเดือนนี้คือแบบว่าคู่แข่งเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าคนมันจะใช่เนาะ ถ้าคนมันจะใช่ยังไงมันก็ใช่นะคะ ถ้าคนมันจะใช่ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าคนธาตุลมนะคะ จะเจอความรักที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วอะ รวดเร็วเลย ซึ่งมันน่าจะตรงกับใจคนธาตุลมแหละ เราว่านะ เพราะว่าคนธาตุลมเองนะตอนเนี้ยการที่คุณรู้สึกว่า ณ ตอนก่อนหน้าเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกแบบ เออ แบบ เออ ยังไงก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ฉันรักตัวเอง ฉันแฮปปี้ ฉันมีความสุข แต่ณตอนเนี้ยค่ะ คือเหมือนสถานการณ์ในใจอะ มันจะเป็นสถานการณ์แบบว่า เอ่อ ตอนนี้อยากลองมีความรักดู อยากลองแข่งกับคนอื่น คือเหมือนตอนเนี้ยเห็นค่าตัวเองแล้ว นึกออกปะ พอคนที่มันแบบมันพราวในตัวเองแล้วอะ รู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย ฉันก็ไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นนะ อะ ลองแข่งดู อะไรอย่างเงี้ย คือบางทีไม่ได้รู้สึกจริงจังหรอก แค่รู้สึกว่า อะ อยากลองแข่งดู อยากพูดง่ายๆนะ อยากลองบริหารเสน่ห์ ในใจคุณคิดอะไรอยู่คุณรู้ดีคนธาตุลม ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั่นคืออยากได้จริงๆ หรือแค่ลองบริหารเสน่ห์ คือคนธาตุลมเป็นคนแพ้ไม่ได้ แพ้แล้วแบบภูมิแพ้จะขึ้น ผื่นจะขึ้น ตาจะบวม แพ้ไม่ได้ค่ะ เป็นคนแพ้ไม่ได้ ขอให้ฉันได้ลองแข่งก่อน ลองแข่งลองพยายามก่อน ฉันทำได้ไหม ฉันทำได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ ไม่อยากแบบ อ่า ไม่อยากยอมรับความพ่ายแพ้ตั้งแต่ที่แบบยังไม่ได้ลงสนามอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ อย่างน้อยแบบ เฮ้ย ฉันมีดีนะเว้ย ฉันแบบ หนึ่งอะ ฉันมีใจที่รัก อะไรอย่างเงี้ย สอง ฉันดูแลเอาใจใส่ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบฟังก์ชันของฉันน่ะมันมีครบนะ ฉันแบบ ฉันสามารถลงแข่งได้สบายๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็มักจะอยู่ไปอยู่ในสนามที่แบบว่า เหมือนเขาล็อกตัวผู้ชนะไว้แล้วอะ โอ้ย ใจร้ายจัง <laughs> ทำไมอยู่ดีๆก็อ่านคำนี้ออกมา คือเหมือนเขาล็อกตัวผู้ชนะไว้แล้วอะ เขาแค่แบบยังไม่ชัดเจนกันแค่นั้นเอง เขาแค่ยังรู้สึกไม่ชัดเจน ไม่ได้รับคำตอบอะ พูดง่ายๆ เหมือนเขาคุยกับหลายๆคนอยู่ แล้วเราเป็นหนึ่งในนั้นอะ รู้นะว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือก แต่พอลงแข่งแล้วมันรู้สึกอยากชนะเว้ย พออยากชนะกลายเป็นว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเป้าอะ เป้าผู้ชนะท้ายที่สุดแล้วมันโดนล็อกเป้าไว้แล้ว ล็อกผู้ชนะ เออ ล็อกมงอะแกเข้าใจไหม เขาล็อกมงไว้แล้ว แต่แกก็รู้สึกว่า ไม่ดิ คนเราอะ มันจะต้องแบบมองอย่างอื่นบ้าง ต่อให้มึงรักคนนั้นแค่ไหนอะ ต้องรู้สึกบ้างว่าฉันก็มีคุณสมบัติเหล่านั้นเหมือนกัน ทำไมไม่ชอบ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม แพ้คนแล้วมันจะเป็นไข้นะ เออ แพ้แล้วมันจะเป็นไข้นะคะ คนธาตุลมเนี่ยเนาะ คนธาตุลมเนี่ยที่ผ่านมาจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือถ้าใครในเดือนนี้เนาะ ถ้าใครในเดือนนี้ เอาเป็นว่าถ้าแข่งเรื่องความรัก คุณจะ ถ้าต้องลง ถ้าเป็นความรักที่ต้องลงแข่ง คุณจะไม่ได้ความรักนั้น เข้าใจไหมอะ เหมือนคนธาตุลมเนี่ยชอบคน คน คน เอ อยู่ คนธาตุลมเนี่ยชอบ เอ ฉันอยากลงแข่งในสนามนี้ ฉันแข่งเต็มที่เลย แต่คุณ คุณไม่ได้คุณ เอ มา นึกออกไหมคะ ก็คือแบบมันจะจบอะ จบเลย จบแบบเห็นผลชัดเจน ผลการตัดสินจะถูกประกาศออกเร็วๆนี้แน่นอนนะจ๊ะ จะถูกประกาศออกเร็วๆนี้ เรียกว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย ได้แต่อยู่ในสภาวะจำยอมอะแก คือถามว่าคุณสมบัติแกสู้เขาไม่ได้เหรอ แกสู้เขาไม่ได้แค่ อะไรรู้ปะ แค่เขาไม่ได้ชอบแกแค่นั้นเอง คือเดือนเนี้ย <laughs> เรา เรา เราว่าเราอ่านไพ่แบบทำร้ายจิตใจมากๆเลยอะ แต่คือมันจำเป็นต้องอ่านตรงๆอะ ในฐานะที่เราเป็นคนธาตุลมเหมือนกันนะคะ เออ เราเป็นคนธาตุลมนะ เราก็เลยรู้สึกว่าพลังงานเนี้ยมันไม่ตรงกับเราหรอก เออ แต่ถามว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงที่มันจะเป็นไปในทางที่มันบวกขึ้นน่ะ มันมีไหม ความอยากเอาชนะคนทุกคนน่ะมันมีแหละ อืม ฉันก็รู้สึกว่า เออ แค่อยากลองแข่งอะ อยากลงสนาม อยากรู้ว่าชนะไหม แต่บอกเลยว่าอันเนี้ยคือเขาแบบ เขาล็อกเป้าไว้แล้ว ล็อกมงไว้แล้ว เพราะฉะนั้นแกแข่งไงแกก็แพ้ แกรู้สึกแค้นใจด้วยซ้ำ เออ แกรู้สึกแค้นใจด้วยซ้ำแต่มันทำอะไรไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้แล้วก็คือแบบมันต้องอยู่ในสภาวะที่แบบ ฉันต้องยอมรับผลเหรออะไรอย่างเงี้ยฉันต้องยอมรับผลเหรอฉันต้องแบบ ฉันต้องเจ็บฉันต้องเป็นคนเจ็บเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะในเดือนกรกฎาคมเนี่ย คนธาตุลมโดนมีดเสียบมีดแทงตลอดเวลา เอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะเจรจากันง่ายๆเลยนะคนธาตุลมเดือนนี้อยู่แบบเชิดเชิดเลิศๆสวยๆหล่อๆกันไปก่อนนะคะอยู่แบบอยู่อยู่ อยู่บนแท่น แท่นความ เขาเรียกว่าอะไรนะ แท่นความภาคภูมิใจของแกไปก่อนนะอย่าเพิ่งแบบว่าอย่าเพิ่งพาตัวเองมาอยู่ในสถานการณ์ความรักที่มันนำมาซึ่งความเจ็บปวดหรือพลังงานลบๆพลังงาน toxic ที่แบบว่า จะทำให้แกหมดพลังงานในการมีความรักต่อ เพราะว่าคนธาตุลมอ่ะ ไม่ได้หมดศรัทธาในความรักนะบางครั้งเวลาอกหักอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หมดศรัทธาในความรักแต่กลับรู้สึกว่า มันไม่แฟร์เว้ยมันไม่แฟร์อะไรอย่างงี้ เออใช่หรือเปล่าถ้าไม่ใช่คนธาตุลมที่ฟังอยู่เข้ามาเถียงได้นะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นคนธาตุลมก็ อย่างที่บอกว่ามันเหมือนเหมือนเหมือนช่วงเดือนเนี้ยเหมือนช่วงเดือนเนี้ยมันเป็นช่วงเดือนที่คุณรู้สึกว่าอยากมีความรักอะเอออยากแบบอยากอยาก อยากหัวใจชุ่มฉ่ำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากหัวใจแบบกระชุ่มกระชวยอีกครั้งนึงหรือบางทีรู้สึกว่าเอออยากลองคุยกับใครบางทีไม่ได้ต้องการใครสักคนเลยด้วยนะแค่รู้สึกว่า อยากอยากอยากลองกลับมามีความรักอีกครั้งนึงคือพูดง่ายๆคือคิดเรื่องอนาคตแล้วอะ คือตอนเนี้ยมันถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากมีครอบครัวอยากมีใครสักคนนึง อ่าที่ที่พร้อมเดินข้างๆกันน่ะเออที่พร้อมเดินข้างๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือจิตใจเนี่ยมุ่งมั่นมากแบบอยากมีใครสักคนอะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วบอกเลยว่าโชคชะตาก็เหมือนจะเข้าข้างนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่เราบอกว่า คนธาตุลมอ่ะ จะตัดสินใจเปิดใจหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าโชคชะตาเหวี่ยงมาไม่ถูกใจแกแกจะคุยหรือเปล่าล่ะ ถูกไหม แต่เราว่านะ อ่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา กับบทเรียนเหล่านี้ดาบเหล่านี้ที่สอนน่ะ มันน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างบ่มเพาะให้คนธาตุลมค่อนข้างสตรองพอสมควรแล้วว่า มันคงไม่ใช่แค่เรื่องของความรักแล้วมั้งมันคงเป็นเรื่องของความมั่นคงทั้งอารมณ์ความคิดฐานะความรู้สึกความมั่นคงอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในระหว่างทางที่คุณเรียนรู้อะแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าเป็นการเปิดใจที่คุ้มค่าแก่การเปิดใจมากๆแต่คุณจะผ่านด่านเคราะห์นี้ไปก่อนนะแกจะต้องผ่านด่านเคราะห์นี้ไปก่อนคือการลงแข่งที่ไม่ชนะ หรือบางคนอาจจะผ่านไปแล้วก็ได้นะคะบางคนผ่านไปแล้วแล้วตอนนี้คืออยู่ในสถานการณ์เซตตัวเองใหม่เพื่อที่จะก้าวไปมีความรักครั้งใหม่อาจจะอยู่ในช่วงแช่แข็งเอออาจจะอยู่ในช่วงแช่แข็งนะคะเพื่อที่จะเปลี่ยนผ่านเมื่อไหร่ก็ตามอย่างที่เราบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าการรักตัวเองคืออะไร แล้วมีความสุขด้วยตัวเองมันคืออะไร เมื่อนั้นโชคชะตาจะส่งใครสักคนเข้ามาหาคุณในเวลาที่มันถูกต้อง แล้วก็เป็นเวลาที่มันทำให้คุณมีพลังใจจริงๆอะ โดยที่ไม่ต้องแบบว่ารอเขามาสร้างความสุขให้กับตัวเอง คือนึกออกปะว่าจะเจอคนธาตุลมจะเจอคนที่มีศีลเสมอกัน เขาเป็นยังไงคุณเป็นอย่างนั้น คุณเป็นยังไงเขาเป็นอย่างนั้นนะคะ คือทำอะไรให้ไปเขาก็ทำอย่างนั้นกลับนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่เป็นคนธาตุลมจะเจอรักดีๆแบบนี้ ต้องดูตัวเองด้วยว่าตัวเองอะเป็นคนแบบไหน โดยที่ไม่คิดเข้าข้างตัวเอง เราต้องฟังรีวิวจากคนอื่นว่าเราเป็นคนยังไงในเรื่องของมุมมองของความรัก ถ้าเราเป็นคนยังไงเรามักจะเจอคนเช่นนั้นเสมอ เราเชื่อว่าคนศีลเสมอกันมักจะได้มาเจอกัน ไม่ช้าก็เร็วนะคะ โอเคค่ะ นี่คือดวงความรักความสัมพันธ์ทั้งหมดของคนธาตุลมในเดือนกรกฎาคมนี้ ขอให้เจอคนนั้นเร็วๆนะคะ ใครที่เริ่มแบบว่า move on ได้แล้วเนาะ อยู่ในแบบว่าอยู่ในเลเวลที่ move on ได้แล้ว แล้วตอนนี้รู้สึกว่าคิดถึงเรื่องการแต่งงาน การมีความรักกับใครสักคนแล้วนะคะ โชคชะตากำลังส่งใครคนนั้นมาให้คุณนะคะ แต่อาจจะช้านิดนึงสักประมาณปลายๆเดือนเนาะ เริ่มจะมีสัญญาณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณจะโอเคไหม จะโอเคกับการเข้ามาของเขาหรือเปล่า เพราะว่า อ่า มันจะมีลักษณะบางอย่างของเขาที่ จะเรียกว่าอะไรอะ คุณทำให้คุณแอบรู้สึกกังวลใจว่าควรคุยกับเขาดีไหม นี่คือทริคทริคหนึ่งที่จำไว้ให้ดีว่าเขาคนนั้นจะมีลักษณะบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจว่าควรคุยกับเขาหรือเปล่านะคะ โอเค ขอโทษที่มาช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้มีเท่านี้ วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ